บักยางเป็นหน่วยแล้วพี่น้อง มีแต่หน่วยบักยางใหญ่เลยหังบ่ทันสุกครับ
แก่แล้ว
แต่ว่าแก่แล้วตามจริงเก็บได้เลยก็ได้นี่แต่ว่า เวลาเพิ่นสุกในกระตาหรือว่าเฮาเก็บไปแล้วหั่นเพิ่นเหลืองนี่เพิ่นสิบ่ค่อยหวาน เพิ่นสิส้มคือเก่าหั่นนะ นอกจากสิให้เพิ่นเหลืองอยู่นำต้นนำจักหน่อยเฮาจังเก็บเอาจังซี่หลายอยู่ครับ นี่หลายอยู่มีแต่หน่วยใหญ่ๆ นี่มาพามันกันน่ะผมคิดว่าในเพิ่นเหลืองแล้วล่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวเจ้ยลองพามาเลาะป่าเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง อ๋อ
นี่นี่นี่เอาหน่วยนี่ละนี่เอาหน่วยต่ำๆ
บางคน ก็ก็บางคนก็เอาตำไปตำสมอย่าไปตำเถอะนี่โอ้ยโลมแล้ว โลม
เลม
โลมโลม
เลม
อีพอมันจะหน่วยทอกับปั่น
หน่วยใหญ่ดินี่
เอาไปขายกับมีสั่งได้ที่ร้านชาลินีน้ำผึ้งป่า
หันเพิ่น แม่น
เพจดังๆเพิ่งก็สั่งไป
เนาะ
กินโซ่อยู่ อันนั้นเขาหาของป่าโดย
หมดแดงเธอไปฟาดหมดแดงให้มันแตกข้างเฮ็ดหยัง
นะ เขานั้นเขาก็หาของป่าโดยแท้เลย
นี่นี่เอาเอาเอาหน่วยนี่มาพามันกันหน่อย
บ่เสียดาย
นั่น หน่วยเดียว เออนั่นล่ะเอาหน่วยนั่นล่ะมา พาแฟนคลับเพิ่นเบิ่ง ว่าน่ะข้างในเพิ่นเหลืองยัง
เหลืองแล้ว
เหลืองแล้วเหลืองแน่แล้ว
คุณแม่ก็เก็บไปอันนี้เลย
เพิ่นว่าเอาไปตำพวกผมก็บ่เคยตำจักเทื่อเด้พี่น้อง
ตำ เมียน มันย่างไหม
เนาะ
อืม
วิธีกำจัดยางจั่งใดซั่นนี่แช่เกลือบ่
ก็ บ่
หรือจั่งใด
ปาดให้มันย่อยออกกว่าสิได้กิน
อีพ่อ
ก็คือว่า โอ้ย คันสิตำมันนี่นะไปตำหน่วยแค่ดีกว่าแซ่บอันนี้เสียได้ถ้ากินสุก
เนาะ
อย่าไปตำเถอะเสียได้ถ้ากินสุก
เห็นเหลืองๆสิก็บ่แม่นว่าเพิ่นสิสุกง่ายเด้นี่พี่น้อง
โดนเอาไว้เป็นอาทิตย์
บักยางนี่
อยู่ได้โดน
<laughs> สุกยากเด้ครับนี่อยู่ต้นจังซี่ สองอาทิตย์พุ่นเด้นี่
สำรวจป่า
แต่ว่าสิทันเพิ่นบ่ซั่นล่ะเพราะว่าผู้เพิ่นหาขายเพิ่นก็
เพราะว่าตัวนี้มันต่ำ
มันต่ำนี่
พูน
ผู้เพิ่นหาขายก็หลายครับ
อันพูน ก้นอันนี้แล้วพูนเหลือง
แม่น
ค่ะ
เต็มเลยพี่น้องมีแต่บักยาง เนาะ
อุ้ยมันจะเป็นยังไง
สิพยายามมาจอบมึงเรื่อยๆครับ บ่แม่นมาจอบดอกมายาม ยามเรื่อยๆแม่นครับบ่แม่นน้อยๆเด้นี่
สองขั้นเขา
ถ้าจังซี่อาจสิบ่ค่อยเห็นหน่วยพี่น้อง
เอ็ม
แต่ว่าหันมาพ้อหม้องสถานที่จริงนี่เต็มเลยเพิ่นซ่อนอยู่ใต้ใบเห็นไหม เดี๋ยวสิมาจอบมึงเรื่อยๆมาซอมมึงเรื่อยๆครับ หันสุกก็สิได้เอาไปกินอ่าง อย่าฟ้าวสั่งเด้อพี่น้อง
ตั้งเรียนคุณเละ
ครับบ่บ่ทันได้สุกเดี๋ยวให้รอเพิ่นสุกก่อน จอบซ้อมมึงเรื่อยๆ
หาห้างมิมน้ำ
แม่นสั่งได้เด้อพี่น้องทางเพจชาลินีน้ำผึ้งป่า
บอกไปเพราะเหตุ
เออบอกอีกแล้วก็ลงท้ายด้วยน้ำวงเล็บ มาจากสาวเจ้ยวางสิอาจสิได้ส่วนลด
สองบาท
บ่แน่เด้
บ่แน่บ่แน่
แม่นบ่แน่ครับ บอกว่าสาวเจ้ยแนะนำมากสิ อาจจะได้ส่วนลดพิเศษด้วย
เลาะเบิ่งบักยางแล้วก็มาหา ขุดอีนูน ของตัวใดมันแนวมันสิได้กินได้อยาก ซั่นดอกว่า สิได้หลายปานใดดอกพี่น้อง ฝนก็คือจั่ง ตกแหน่บ่แหน่
โอ้ยอันดินเป็นผงจั่งซี้นี่
อุ้ย
แสดงว่าฝนตกแรงเดะนี่
<laughs> ตกแห้งอยู่ทางศรีราชาคุณป้าเพิ่นว่าน้ำท่วมแล้วเอาเรือดำน้ำมาซอยในเสาเจ้ยเพิ่นว่า ขนของซอย
เรือดำน้ำบ่มีเครื่องครับ
บ่มีเครื่องแบบใด
บ่มีเครื่องยนต์
ติ อันนี้ขุดหลุมเก่าเบิ่ง แต่สิมีบ่สามตกขี้ สะนะแม่นบ่อุ๊ย ว่าแต่บ่มี สี่ อีนูนขัง มันเป็นจั่งใด คือเป็นผงๆคักแท้ อ่า แม่นบ่บ่แม่น
<laughs> มึงสภาพดิน
จั่งซี้แหละตอนเรามาขุดกับยายบวยก็คือกัน
กุจินูนนี่ก็ทนร้อนคือกันเด้อพี่น้อง
คันบ่ล่ม พู้นมันอันนี้แล้วดุดๆแล้ว
ก็หลักๆก็รอฝนแหละพี่น้องตัวนี้มุนแล้ว
อืม ยัง
ติ
สอง จีนูนอิหยังเกาะ
มุน
มนนำ
มุน
ไปขึ้นด่วนบ่ฮึ มันสิแม่นบ่
ฝนตกมันก็คือว่าล่ะเนาะคันฝนตกอิหยังมันก็แนวอยู่แนวกินก็หลาย
อุ้ย สาม แต่ว่าเขาก็เห็นผลเฮาตกอยู่เดะ
มันก็ตกอยู่ มันบ่ได้ตกอันนั้นว่าตกแรงมันตกคราวเดียว
ตกแห้งก็บัดเทื่อนี้ก็
บ่ซ้ำแหม
แดดแห้งไปเลย มันก็เลย
บัดนี้หั้นแรงแรงแต่ในเมืองบัดนี้ อยู่นำป่านำทุ่งก็บ่อันนั้นปานใดจั่งซี้แหม
มันแห้งแต่ในเมืองญ้อนอิหยัง ญ้อน คอนกรีต บ่มีหม้องระบายซึมน้ำสามตกขี้แค่สาม นี่ เอาจัก ขวบปนหนึ่งนะ ว้า
สองตัวดิ อีกตัวหนึ่งทางใต้
ให้ นะ โอ้โห
อืมตัวหนึ่งมันบ่
มีแต่ตกแกนๆ
มันหักไม้ พูนพูนละคิดว่าเป็นหลวมๆอยู่ กินนุ่นมน อันนี้ตัวอ่อน
แข็ง
นิ่มนะ
อือเจ้าบอกเป็นคนบ่ได้บ้ายเจ้าสิไปหูหยัง
เดาเอานะ
อันใดแข็งอันใด หนุ่ม
บ้ามันรู้สึกได้ดิ
อือ
เอาผมหา แม่นบ่
สี่ หัว โอ้ย ไต่ขึ้นห้องใด หัว
อยู่ใต้บางทีนั่นเด้ล้มๆไปอยู่นั่นเด้
อือ
เลิกอยู่ดินี่
โอ้ อื้อ อืม
พุ่นละเลิกๆพุ่นละ
ใช่ พุ่นน่ะ
เด้
โอ้ย
เรียบร้อย
ออกแต่ปีกเปิดปีกหนึ่ง แค่นั้นเอง เออ อีพอ ไอ้
พุ่นละ สั้นสองรองลงไปเลยนั่น
บ่หลวมเลย
ฮะ
พี่ของพี่พูดพูด ข้าหักตัวนี้
สับออก
อุ้ย
เออ
เห็นโตมันอยู่
สับทางพี่ออกจิล่ะ
อืม แม่ อ้าว มองนี่ดินมันแกน
อืม
โกน
ไปพอได้ป่น
อือ
พอกินพอหายอยาก
หายอยากว่าท่านพ่อหาอยากหรอก
โอ้ยมันก็คือว่านั่นน่ะมันก็บ่ทันได้ฮอดยามมันอีหลีนั่นน่ะ
อืม มองแน่ก็อุ้ย มองนี่ก็ไร
ฮอดยามมันอีหลีมันก็หลายนั่นแหละพี่น้อง
นั่นล่ะ อืม
โอ้ยบ่ได้เอาดอกตัวนี้
สัปนกิจ
นั่นเด้นั่นเด้
ไห
อยู่ใต้นั่นน่ะดันดินขึ้นอยู่นั่นน่ะ ยุดๆอยู่นั่น
อ่ะ โอ้ย นี่ขี้หมูไหม
ยางยาง
อ่ะ
น้ำยาง
น้ำยางพารานะ
แม่น
กินคือขี้หมูเนาะ
คัก คักก็ขี้หมู
แหนด
ท่านใดเคยขับรถตามก้น รถยาง
อืม
ยางก้อนที่เพิ่นสิเอาไปขายนั่นอันนั้นสิฮู้ดีนั่น
<laughs> กับขับรถตามปุ๋ยขี้ไก่
เฮ้ย จนขมคอพุ่นแหล้ว แสดงว่านี่เพิ่นบ่เพิ่นหยอดน้ำกรดหน่อยมั้งนี่ รับหยอดน้ำกรดสาย ตื่นสายไหม
สวย
สวยนะเอาง่ายๆตื่นสวยนะ
อืม
กับหยอดน้ำกรดหน่อย
ตื่นสวยก็คือว่าข้าแต่แต่งโตก็เลยสวย ให้ล่ะ
หยอดน้ำกรดหน่อยกินเพิ่นก็สิออกแห้ง เดาเอาเด้นี่
ตลาดหลวง แม่นบ่ อืม อืม
ถามเจ๊แต่เหมือนว่าผู้คนมีสวนยาง
โอ้ย ถามผู้ใหญ่ก็ได้ว่า สวนยางเท่าไหร่
เหมือนเรื่องสองตัวนะ
นั่นวะ
ประมาณนั้นล่ะ
แก้วนี่ส่วนมากเขาก็สิได้สองตัวได้คันแม่นเป็นจีนูนแดงหรือว่าแก้วนี่
<laughs> แม่น เพราะว่าอย่างที่สังเกตได้ครับ นี่ ต้นดวนใบเพิ่นยังบ่ทันได้นั่นปานใดเห็นบ่นี่นี่ นี่ตามจริงต้องเหลือแตะกลาง นี่เหลือแตะกลาง แล้วก็เฮาสังเกตอยู่ใต้ต้นก็สิเป็นแบบมีขี้กินูนนำแหม
คุยก็สิไง
แม่นนี่นี่นี่ใบหมู่นี่ยังยังมีเต็มเลยนี่ ปกติจงแวงต้องแวงเหลือแตะกลางนี่ นั่นแสดงว่าหู้ละยี่สิบสามสิบอย่างต่ำ ถึงดินจะแค้นจะก็ขุดง่ายครับ
ขุดง่ายคนบ่ได้ขุดนั่นติอุ๊ยแม่นบ่
เนียน
สิว่าว่าแม่นโตมันบ่
นี่หยังเฮ็ดหยัง
มันเหลื่อมๆมาแต่ปีกมัน
ปีกอีนูน
เออนั่นแหละ
มันปีกมัน ตัวเดียวอีหลี
หู
หลอนๆเลย
ออกมาแล้วตัวหนึ่ง
ออกมาแล้ว
แม่นบ่ว่า
เครื่องผงปวกเนี่ย
น่ะสอง หลากสวดไข่ออก
อืม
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 สาม นี่ โอ้ยใหญ่ๆ
รับตาเด้อพี่น้องรับตา
โอ้ย
ปวกปวกปวกอันนั้น
ปวกปวกปวก
เสียงเสียมซับไหม สั่นสะท้านเลย
สี่ ห้า โอ้ย
หก
หก
เจ็ด
นี่
เดี๋ยวๆถ้าพี่น้องยับออกจากเสียมกัน นั่น
เจ็ด
นั่นนั่นยุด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 
อืม
นั่นเด้
แปดเก้า
มึงขี้ดินนั่นแม่เนาะ
ว้ายคนยังอันนี้อยู่
นั่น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 
ไหน
อยู่หมองก้อนขี้ดินนั่น
ตอนนั้นคุณป้าเพื่อนยายเต็มเพิ่นว่า เจ้าเจยบอกผากบอกเขาเจยอย่าหายให้ผัวอะไรเด้อเพิ่นน่ะ
แม่นอยู่ฝากบอกเนี่ยพี่น้อง
<sighs> เขาเจยบ่หายดอกเขาเจยด่าเลย <laughs> เท่าไหร่ล่ะ
อยากลืมแล้วล่ะ
เออ
เว้าเรื่องจมเรื่องด้านนี่ลืมแล้ว
เออ เพิ่นผากมาบอกกันคนในบ้านเพิ่นโทรมา <laughs> เขาเจอบ่เคยหายเด้อ
อืม
ถามตาโดยเบิ่งก็ได้ตาโดยคนนั้น นั่น
เขาเอิ้นคุ้มข้อกาก
<laughs> เว้าเสียงดังซื่อๆ เว้าเสียงดัง บ่บางเทื่อ เฮาก็เว้ากันให้มันอันนี้นั่นนะในคลิป นี่บ่แม่นบ่แม่นเบิดเด้ หักแต่ต้องคอยเสาะเด้นี่
นั่นเด้นั่นเด้
อืม อู้หลายตัวเติบอยู่
หูเดียวมันบางสามร้อยตัวนะ
เนาะสิได้อันนี้เลย สิได้
พอเลย
หูเดียวบ่ต้องไปใส่ เพราะว่ามันยังอันนี้อยู่เลยนะ ยังผุๆอยู่แหม ยังพุยๆแหม นั่น
นั่น มันขุดยากแน่นั่นหากด่วนเพิ่นหลาย
นี่ฝนแหลมาอีกแล้วคือบ่ ส่งคือแต่บ่คือเลยฝน
ตกโลด
ตกมาไงๆ
ห้ำลงมาแห้งๆนั่น ตกแต่ให้ตกแต่เม็ดฝน ลมกับฟ้าอย่ามา เอาแต่น้ำ
ตอนบ่
ตอนอากาเอาแต่เสียงกับลมบ่เอา
ไหน มืดเนี่ย มันตกขี่บ่ล่ะไอ้นับบ่ล่ะพี่น้องคุยนี่
จากเพิ่นก็ฟังเฮาเว้ากันเพิ่นก็ลืมคือกันล่ะ
อืม
เบิดแล้ว
เมื่อละมั่งเถา
เบิดแล้วเบิดแล้ว กินหากไม้หอมขึ้นแล้วเบิดแล้ว
เนาะ เอา
ถมมัน ต้องถมครับบ่ถมบ่ได้เพราะว่าบางเทื่อกินูนเพิ่นไข่ไว้แล้ว ให้เพิ่นเบาะแล้วก็หันถมแล้วกินูนเพิ่นก็สิได้ลงอีกลงอีกเดะนี่
ลงไง
ลงอีกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ จำเป็นต้องถม
อุ้ย บึกคุยหน่อยๆได้ตัวนี้ สามตัวนี้ก็ลงบลึก
ย่านสามอยู่เด้อนี่
ตกขี่
คาดว่า
หาบ่ได้บ่ นั่น สี่ โอ้ เดี๋ยวว่าอีนู่นคูณ
นี่
เอ๊ะหัว
บ่ฟ้าวสวด
ขอโทษค่ะ หมดแล้ว
เบิดแล้ว
สี่
ส่วนมากก็สิขุดนำหลุมเก่านั่นล่ะพี่น้อง
อ๋อแต่มันเห็นขวยน้ำหลุมเก่าเนาะ
หลุมเก่าต้นเก่านั่นเด้ที่นั่นมน
โอ้ย สี่แล้วนั่น ห้า โอ้ขี่นี่แหละ อืมขวยบ่ใหญ่
เบิดแล้ว
อืม อุ้ย ไข่นู่นบ่
แม่นแม่น
เนื้อวิหลีโอ้ย ห่างใหม่พี่
น่ะ
นี่ นอ มันเป็นได้กันแมนแมนแมน อืม ขู่มาเนี่ย
พอแล้วนะ
โอ้ขี้ดินก็ไหลลง
หนึ่งสองแน่ตัดขึ้นไปแล้วติ สามสี่
ยัง
นะ นับเที่ยวเนาะ นั่นเด้นั่นเด้
อ้าวอีนู่นแถบนี้ขู่ตัวนี่ อีหลี
จากผมมองว่าบ่ทันได้ฮอดฤดูกาล
ก็นั่นแหละ
มันก็เลยเอาแนวนอนบ่ได้ ตามจริงส่วนมากสิตกขี้ตลอด
เบิด
เบิดแล้วล่ะแก่นล่ะ เอาผมมาเลย
อิหยัง
มา ยอดยอดผักหวานพูดน่ะ
อันหยัง โอ้
สาบลาบเลย
ไอ้ตัวนี้หยัง โอ้ย
ต้นโมกครับ
นะ
โมกป่า
โอ้ย ตัวเจ้าของก่อน
อืม
ถือฝนมันกระโปงน้ำ
โมกป่า
หุ่นอันหุ่นก็คือได้ล่ะไม่หยังเลยนะ
นี่เงาเข่งบ่
เออ
นี่
โอ้ย
ขึ้นมาอีกแล้ว
นี่ของแท้ผักหวานเต้า
คือเนาะ นี่อันนี้จังคือผักหวานนี่
เหลื่อมๆเนาะ
เหลื่อมๆนี่ใบเงาๆนี่
เอาบ่พี่น้องที่ส่งไปให้นี่
นี่ ต้นก็คือ บ่แม่นว่าบ่คือแต่ใบนี่ต้นก็คือแต่บ่แม่นผักหวานเด้อพี่น้อง
ไม่งั้นนี่เมาเลยนี่
ต้นอีหยังดอก
ต้นเมาเมา
นี่
นี่เลยค่ะพี่น้อง นี่ อีนู่น กลนแล้ว ได้ประมาณปนหนึ่งอยู่ค่ะ ปนใส่บักม่วง ค่ะแต่ไปเศร้าลมเศร้าแหวงหาบักย่างสุกบ่สุก สุกแต่นั่นบ่องที่เขาไปเอามาขาย ไปแล้วสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะขอบคุณเด้อค่ะที่ไป เบิดมือเบิดเว็นนำกันมื้อนี้มาฮอดเฮือนกะบ่ายสอง